สายยาเนหน้าว่ามันนั้นเป็นมันนนู์หมดนด้เสียงสารสู่ซังแขงตั้งกันได้นึ n ำเจียงขิงขาการ้ามาละน้าเกาหอดตุกสู่ย่ามเลอรมังเผาตะลายไเดินนับเดินมนต์น้ำแรงใจเลยมูงมังเผาตะลายต้เดินจริงเดินกลับมวยนำคาดซานหน้ามึงใส่สิงกบมังเผาตะลายไ่เดินตะลายไฟเดินแดดเดินเกาผ้าสมเศร้าตุกสับสายไว้ อ้ากิ่งกิ่งมันตามเมื่อแหลกไม่ได้เซงาศไว้กับไต่ซมมังเกลี่ป็นปลาหาหายาหันกระหน่เอาเมื่อหอดสายลมเปิฝนก็ควายเฮาก็ควายฝนก็ตายเฮาก็ตายหำจังอยสังเลยลาลาแหลสูเหยสูนออันนี้จ้าขันพามันนำแม่นเก็บฝนสังลาลาจุข้าขันเจอสังแลงเงิ้นแช่ตัวเฮาตัวฮากูวันม้าหมองทัด อานนาตามจอหนาโตกเก่บฝังในมันยามันเป็นสะพอตลาก็เย้าตุข่าในเป็นเผากบว่าเจ้าก่อนในมันเออนํำหนาเกิเกิดตายตายไม่เย้านำหนาสะจ่าสีป้าถึงห่นเลงหันปอกย่งเอาคำจอมสินจอมทำจอมคมเจ้าพาลาตีได้ทุกยย่าเจอาเลงหันหยุบนรํางนำนเลยคำทุกิ้เย้าหยุบแรีงนำปอเป็นลูกเฮาอมู่ทังมันคือมานตาของปูบยุบแรงนำกั้งเก่า พอตีไกมาห้องหาโอหาแม่พอถึงเพลงนี้น้ำไปายซ้ำลืมเสียจะจะเจ้าพันพันจุดมาพันกับเวนยนคำวดซุมปันเซ่งขันตาตาย่อแผลกังไยโฉสังแข็งมดปลุกหลับแมงกินจมเป็นลิ้นกว่าเส่งอย่าเย่อเท่าหลังความคุณใจชอบปอบควายฝุ่งไหนืสอยสยซางคุณจังสังสูยิ้มโกสังแนนถึงตุ๊กเจอหย่งยันยิ้มเบื่อยิ้มจันตัวเลื่อตัวเลื่อตัวถู่โตเน่า ตัวเขาหนีบกีบตัวเป่าตัวรีบตัวพังตัวมีกามีขัดตัวมีร่อนมีแกนนอในตานอออกกะสาวกะซาจังไนกาทั๊บมาไกลโดยปันจักกันทาป้าเจ้ากาชาหอจราก็จังมาปั๊บๆครับอันจอมตัววานหนังยุบรูกแยกลันท้อหอจอมสะบอตุนตู่คนเอาเน่าเหม็นซาลันปุวยอุปบลรอบบ้านมานปึงมันยังปนผกน้ำจ่อขึ้นโคตรปุวยกินต่องเตนากำหนึ so first, so first, ่งทะลุเหลวาทา เวทนาี่ยขันท้อพราะเกิดเป็นก้นมาเย้าอ่ำรอดไรเวทนาสุขฆ่าสุขฆ่ามาทางทูตถอยยิงใจสีกันท้อกายำกายย่อพราะเหมือนลบโทท้อยองในแกนหนองพองเวีนวันขึ้นเหน็บหายใน้มีติดเจเจ๋แม่มันนิมอยู่หนึ่งแก็บหนึ่งกันก็ยเยาสังขารมีขันท้อเพราะว่าเหนียววังสังขารายหยุดกลางขึ้นแขีนจ้อยแปงกัตาลาล้อป้ากมามีสิทธิ์ดิกินเดียวผลสังลาลาโต้เฮาโต้ห้า เบา้ามแกนพ่อตัดต้นนิ้วต้นป่ยนั่นยาวมีอยู่คันท่อจ้าเจอจอมงอจ้อยเกิดจ้อยตายสิคนเฮาเศร้าอยู่หน้าลุงกลางหมอมังเจ้าไว้ยังไม่นายแหงแค่เจ้าลูกฟ้าบำนำหยุดจบูบลูกฝุ่นเหมือนยังสายแดดมาต่อเว้นทุกขามุ่งกันลังจะลูกแล้วจงแม่เป็นเจ้าคันท่อเจ้าจงเพราะว่ากาห้าจงลองแม่สัตว์หวาล่าเด็กยำขิงีโตมีเจอกรรมฐาานานี่ คนที่กขาจะมาเป็นกัมมะตามนานาแต่จอมนิพพานตั้งร้นานปังเพื่อเสด็จม,มื่อจำชาติทนเพื่อในเมื่อมน,นจำสุปัตติเฮาอังนะนะ,นะโจตังดีสุดต้องนะนะ,นะโจตังดีในสุขดีเสียงมันกันยอดมาคันจีแผนเจ้าวันอออวนลตานในวัดนิพพานนั้นเจ๊จิมลอคุปปิมุกอาหา์มมา,มา อาสังกาตาทันองแม่สวยดอกร้องกระเซงแมงรีชุดสอดตอดถึงนีปันา,า,านนาเสื้อสาจิงมสแนงสกกำรวยตาสาธุสาธุสาธุบนใน้นนอนนีปันานหน้าเรียกชะยอตโต